สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเย็นๆค่ำครับห้าโมงกว่าแล้วเนาะ ก็ หน้ากับสีหน้ากับสีเสื้อก็พอยังไม่เท่ากันครับผมหลังจากกลับจากเพชรบุรีมาแล้วก็เพิ่งได้ลงคลิปไปคลิปนึงเนาะไปทำงาน ตอนนี้อยู่พักผ่อนให้ร่างกายเข้าที่นิดนึงครับ ปรับสภาพร่างกายนิดนึง เพราะมาอยู่ที่บ้านนี่ก็ร้อนครับ ก็เลยอยู่นิ่งๆนิดนึง ตอนนี้ชมบรรยากาศตอนเย็นครับผม เสียงนกกระสากระยางแดง กระสาแดง ฝนกำลังจะตกครับ ฝนกำลังจะตก ก็วันนี้ก็ไป โอ้ย กินน้ำหอมติด ไปซื้อที่ร้านข้างนอกมาครับ ไม่ได้สั่งไว้เหมือนเดิมแล้ว เรียงหมดครับ น้ำหอมต้องใช้หมดก็เลย เออกินอะไรก็ได้ เคยใช้แล้ว ก็ไปตลาดนัดครับ ซื้อกับข้าวมาตุนนิดหนึ่ง วันนี้มีเมนูคือนึ่งข้าวเหนียวครับ แต่นึ่งแหละบนบ้าน ก็ดูว่าฝนมันจะตกก็เลยไม่ใช้เตาถ่านครับ เดี๋ยวเอาซื้อข้อไก่ครับ จะตำถั่ว เมนูตำถั่วแล้วข้อไก่ ตอนแรกก็ว่าจะย่างแหละ ใช้หม้ออบลมร้อนดีกว่า เพราะว่าถ้าย่างก็ต้องมานั่งเฝ้า ถ้าฝนตกมาก็มันไหม้ครับ หม้ออบลมร้อนก็ใช้ ใช้แทบจะทุกวัน ที่บ้านก็บ่นค่าไฟเปลือง แต่ว่าบอกถามว่าจะย่างหรือใช้หม้ออบลมร้อนก็บอกคือแล้วแต่เออ หม้อลมร้อนดีกว่า ย่างไก่ ย่างไส้กรอก ย่างนั่นย่างนี่ ก็โอเคครับ สะดวกสบาย ลมกำลังมากำลังเย็นสบายเลย แต่เสียงนกเนี่ย วันนั้นจะถ่ายให้ดูอยู่ตรงข้าม นึกว่าจะจุกเปิดประตู เปิดหน้าต่างตรงนี้เลยครับ เสียงกระสีสังกะสีบานยายจุก นึกว่าจะจุกเปิดหน้าต่างมาดู ใครมาพูดตรงนี้ ยายจุกเจ้าของบ้าน ได้แกเสียไป ได้ประมาณสักสิบห้าปีแล้วครับ สิบสี่ สิบห้าปี สิบห้าปีป้าแก ฆ่าตัวตายครับ แกผูกคอตายที่บ้านหลังนี้ หลังเล็กๆเนี่ย แล้วลูกชายแกก็กินยาตายก่อนหน้าแกไปไม่กี่ปีเอง ตอนนี้มีห่านด้วย มีแอบขึ้นมากินกะเพราด้วยแล้วโดนตี สู้เหรอ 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 ฮะ สู้เหรอ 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 นี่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  ดูดูเดี๋ยวให้ จิกมันจิกมันจิก <laughs> มันสู้มันสู้ มันสู้สู้ ไปเลยมาสู้เดี๋ยวก็ น่านมาแล้วมาแล้วคู่ต่อสู้มาแล้วมา วันนี้แล้วมันหยอกแล้วเดี๋ยวไม่เจ็บหรอก อ่าไอโซมาตีแล้วนะดูโดน มันไม่เจ็บหรอกโซมันเล่นเฉยๆหรอก เย็บๆมาละสองตัว จะถิ่นแล้วคุมพื้นที่ มันคุมพื้นที่แหละ ไม่เจ็บหรอก หยอกเล่นก็ห่านก็จะห่านเพิ่งจะ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันห่านเล็กมันเชื่องกับคนด้วย ฝนกำลังมาเมื่อเย็นเมื่อวานไม่ตกครับวันนี้ไม่รู้จะตกหรือเปล่า มาคือวันแรกลงคลิปแรกไปที่อยู่บ้าน ตกแล้วถนนลื่นด้วยวันนี้ไม่ไม่มาทำงานกันไม่มาทำถนนกันไม่รู้ทำตรงไหน ถนนก็ปล่อยให้ เอาดินเหนียวมาลงแล้วก็ถ้าฝนตกเนี่ย ใครวิ่งกลางคืนถ้าฝนตกช่วงเย็นๆเนี่ยเรียบร้อย อะไรแน่ แล้วบ่อข้างทางข้างซอยที่เข้ามานี่ก็ลึกด้วย ถ้าลงไปนี่ก็คือมิดแหละหากันไม่เจอเลยแหละ เสียงแจ๊ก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 นี่คือเสียงลูกนกกระสาแดงครับ อ๋อดูแม่บินออกมาแล้ว ที่ไหนวะซูมไม่ทันครับผม ตรงนี้แหละจะขึ้นต้นไม้ให้ดู เออนี่ไง จะขึ้นต้นไม้ให้ดูนิดนึงครับผมนึ่งข้าวเหนียวทิ้งไว้แล้ว ปีนก็ต้นเดิมไหมครับมันอยู่ตรงประมาณกลางจอเลยครับผมกลางหน้าจอเลยมันน่าจะขยับได้แล้วล่ะมันน่าจะไปที่อื่นแล้วว่าดู ที่เหยียบย่ำเละๆกันเลยแถวๆนี้ ก็อยู่ครับเลยไปตัวนั้นตัวนี้มีตัวนึงครับจุดปลายนิ้วเลย แม่มันก็บินวนครับอย่างว่ามีใครทำอะไรมันก็อยู่กันเยอะนะเสียงมันร้องกัน ไม่รู้กี่ข้อครับ น่าจะเยอะอยู่ เป็นรายการล่อนลงโน่น ตรงนั้นน่าจะมีข้อหนึ่งครับ ตรงโน้นฝนมาแล้วโน่น ฝั่งน่าจะเป็น ทางอำเภอครับน่าจะเป็นแถว ทุ่งคงทุ่งคอกเนี่ยแม่มันมาแล้วเนี่ย ลงลงประมาณนี้ครับผมร้องกอกกอกกกันก็เป็นสีสันดีครับผมแปลกตาดีเนาะ คือเพิ่งจะมาอยู่ประมาณสัก เมื่อต้นปีครับ มันต้นปีนี่แหละมาอยู่ประมาณสักไม่กี่ตัวเองครับที่นับให้ดูตอนถ้าย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆว่าต้นปีน่ะ แล้วก็ทีนี้ก็ มาทำลงทำรังสมพันธุ์อยู่ตรงนี้แล้วก็หากินตรงนี้ได้เนาะ ก็มีใครทำอะไรเขา ก็นึกว่าจะสูญพันธุ์ไปซะแล้วกระสา ตอนแรกเดี๋ยวดูใน search ได้ดูตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นกระเรียนเอ้ยแต่มันไม่ใช่กระเรียน แต่ดูท่ามันเหินมันลงนะตอนที่มันอยู่กับพื้นอยู่นิ่งๆน่ะคือตรงเหมือนหงอนมันมันจะฟูขึ้นมา กระสาแต่ดูเขาบอกกระสาแดงกระสาแดงก็ไม่รู้ว่าจะแยกถูกหรือเปล่าครับก็ search ดูอยากหารูปจริงๆจังใน มีเดี๋ยวพิธีกีอะไรเขาก็มันมันไม่ค่อยชัดครับจะขยายรูปดูก็ไม่ค่อยชัดก็แบบ ให้เข้าข้างในลึกๆเข้าไปดูก็เลยเออ เอารูปง่ายๆเหมือนเข้าใจผิดตอนแรกว่าเป็น กระเรียนโน่นครับตัวหนึ่งมาแล้ว มาไม่ทันเลย นะ มาเยอะครับแต่ก่อนนี่โหขึ้นมาถ่ายรูปอย่างนี้ไม่มีเลยครับอายครับไม่กล้าออกแต่ทุกวันนี้เนี่ยจะเต็มเลย อย่างน้ำก็ลึกด้วยไอ้นี่ก็หนาด้วยไม่ใครเข้าหรอกครับมันมีเจ้าถิ่นด้วย งูหงงูเห่าตัวเขื่อนเท่าแขนครับตัวเฮียด้วยงูเห่าด้วย ซูมสามเท่า ปกติธรรมดาครับก็อยู่ห่างนิดนึงครับ ซูมให้ดูนิดนึงเนาะ สองสามวันนี้ไม่ได้ถ่ายทำคลิปครับเพราะว่า ข้างบ้านฝั่งโน้นเขามีงานแต่งที่ตอนเช้าถ่ายให้ดูแล้วเขามีแสงไฟมาครั้งที่ต้นออกน่ะเขามีงานแต่งเขาเพิ่งจะแต่งเสร็จกันเมื่อตอนตอนเที่ยงครับบ่ายๆ แต่ฝั่งโน้นฝนแน่ นะเสียงเพลงมาอีกแล้ว น่าจะงานล้างมั้ง งานคืองานเก็บครับงานเก็บงานล้าง น้องปัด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  เช้าเย็นครับผมอย่างนี้แหละตั้งแต่ตีห้านี่รู้ได้ยินเสียงลูกมันร้องจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้วก็เสียงแม่เสียงพ่อมันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแว้ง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  แล้วเพลินดีครับ ได้ยินเสียงแปลกๆดีแล้วนั่งมานั่งดูก็ มันมีเสียงแทรกเยอะก็ ถ่ายไม่ได้ขี้เกียจตัดออกเนาะอยากถ่ายเร็วๆให้ดู นะนะนะฝนมาแล้วครับลงเม็ดมาแล้ว อาจจะลงจากต้นไม้แล้วครับเผื่อมีฟ้าผ่าฟ้าร้องมาเนาะ ลงแล้วครับผม เสียงฝนมาจริงด้วย เดี๋ยวได้ยินเสียงสู้สู้สู้หลังคา ของ เล้าไก่ของฟาร์มเขา ไปงั้นเราขึ้นบ้านกันมาจริงๆด้วยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปากห่างเหมือนเดิมครับที่จับ สั่นเร็วนิดนึงครับผมรีบหนีฝนครับ เสียงฟ้าร้องก็มาแล้ว ก็โอเคนะเดี๋ยวมาดูการกินข้าวยังไม่ถ่ายทำไอ้นี่ ช็อต ไม่ได้ลงช็อตนานแล้ว นี่ครับบินลาดตระเวน ไปกกลูกเขา ก็ มา น่าจะหนักนิดนึงครับผม ตามดูกระแสนะอย่างมามานี่ครับ ลูกสาวรถคันนี้มาจอดตรงนี้แล้วก็ บางนิดนึง ไม่ได้ต่อหลังคาตรงนี้แต่ก่อนต่อหลังคาตรงนี้ ยื่นออกข้างนอกเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปครับไม่นำกล้อง หน้าบ้านก็มี กล้องตัวหนึ่ง ในบ้านมีสองตัว นี่ไม่ได้รดน้ำต้นไม้ช่วงนี้ก็ดีครับประหยัดน้ำโอ้ยออกไปไม่ได้เลยโดนฝนเมื่อกี้ หลังคาไม่ทันชีตครับมันจะได้ดังเสียงเหมือนสังกะสี ไม่ได้ทำฝ้าครับข้างนอกก็อยากจะทำเหมือนกันละงบหมด <laughs> ดูว่าจะทำกันศาสตร์ตรงนี้ตรง รามบันไดเชิงบันไดนี่ก็ไม่ได้ทำครับทำจากตรงโน้น กระบะก็จอดตากแดดตากฝนไปเลย เราจะรื้อนั่งร้านที่อยู่ใต้บันไดก็ ผุพังหมดแล้วครับมีอยู่สามชุด เห็นตอนนี้ว่าจะขายของเก่าร้านของเก่ามารับซื้ออยู่ไม่รู้ว่ารับซื้อชุดยังไงหรือว่ารับช่างกิโลก็ไม่รู้พัดลมพัดลมครับนนทำจะไม้กับถังน้ำ ปั๊มน้ำก็อยู่หลังบ้าน ซื้อมาชุดนี้หมื่นทั้งรวมทั้งค่าต่อติดตั้งได้หมื่นกว่าบาท ไม่รู้จะได้ถึงอะไรครับมันไม่ได้ใช้งานแล้วไม่รู้จะอยู่ทำไม มันไม่มีพื้นที่ครับ อืม ฝนก็หนักก็เรื่องอยู่เนาะ แต่ก็ฟ้าใสดีอย่าเห็นนกมันบินขึ้นก็ไม่บินแล้วครับจอดหมดแล้ว นนก็จอดกกลูก ก็โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหม้อข้าวหม้อกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนกินข้าวหรือว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆให้ดูครับ ครับตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วแต่ลมยังมีอยู่ครับกับละอองไปปล่อยไปปล่อยมาเนาะมันยังเหลืออยู่ครับฝั่งโน้น มาหมดแล้วมันเหลือตรงนี้ครับละอองไปปล่อยลมพัดมาฝั่งนี้เข้าบ้านต้องปิดประตูบ้าน ฝูงนกก็อยู่เหมือนเดิมเกาะเหมือนเดิมครับเกาะเนี้ยเกาะแน่นเหมือนเดิม เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงครับ เดินปิดจานส้มอีกแล้ว ประมาณนี้ครับนกกระยองกระยางกระสาแดงก็เท่านี้เราก็ เงียบแล้วครับเริ่มจะมีเสียงแล้วห่านเหินก็เริ่มจะมีเสียงแล้ว แล้วว่าจะไปเดินไปดูปลาหมอแทก ไม่น่าเลยครับตกทุกวันขนาดนี้ แล้ว ทางมันชันด้วยเนาะน้ำไม่ไหล ถ้ามีน้ำไหลชายคาได้น้ำไหลลงตลอดปลาหมอจะแทกขึ้นนะ เพราะพวกนี้ไม่เลิกหรอกว่าเวลาแทกตอนไหนแต่หน้าน้ำไม่ไหลแล้วมันก็ไม่แทก ตอนนี้ ไม่เห็นครับไม่เห็นฝูงนะเพิ่งจะเห็นตัวเดียวเนี่ยมาตอนนี้เนี่ยหา หาใบมงใบไม้ไปทำรังแล้วเนี่ย ไม่รู้คู่ทุกคู่ยากลูกเต้าเรากอไปอยู่ไหนกันหมดน่าจะแยกย้ายกันครับผม ไม่ได้โปรยอาหารให้เลย ก็ไม่เห็นหลายวันแล้วก็นึกว่าไม่อยู่แล้ว แมงวันก็เยอะเยอะครับ แมงวันตัวเล็กที่เกาะอยู่ต้นเนี่ย แผ่นเป็ดแมงวันน่ะ แมงวันชอบตอมหน้าตอมตาตัวเล็ก ครับเดี๋ยวดูหม้ออบครับวันนี้ว่าจะดีแล้วไปหนึ่งเออไม่ จุดเตาไม่เป็นคนดัง ใช้หม้อไฟฟ้าอบลมร้อนครับ อบหมดเลย นี่บินสง่ายังปากห่างนะครับเนี่ย ท่าทางของปากห่างก็ ไป ฝนปล่อยๆครับเข้าบ้านดีกว่า กินข้าวอะไรครับ เนี่ยแล้วก็ไม่พูดทีนี้ ไม่พูดเมนูไม่มีอะไรมีตำถั่วครับกับ ข้าวไก่อบก็กินกันสามคนในตัวเล็กไม่กินด้วย นี่ข้าวเหนียว ก็เจอกันตอนเช้าๆครับเมื่อคืนกินข้าวเสร็จก็ลืมปิดคลิปไปเลย ตื่นมาสดชื่นครับผมหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี้ มาเช้าก็ขี้นก ก่อนเลย หามาบนรถเนี่ย กล้องเป็นไรเอ่ยเช็ดกล้องนิดนึงครับผมตื่นมาหน้าตายังไม่ล้างครับลงมาจิบกาแฟข้างล่างหกโมงนิดๆครับผมตอนนี้ บรรยากาศเช้านี้น่าจะแดดอีกครับ อาจจะ ล้างรถก็ล้างไม่ได้เพราะว่าเขาทำถนนอยู่เมื่อวานก็ไม่เห็นมาทำกัน เออเอาไงก็ไม่รู้ถนนฝนตกเงี้ยถนนลื่นมากเลยทั้งเหนียวทั้งลื่น ดินเหนียว อากาศตอนเช้าก็จะถ่ายนกให้ดูก็ไม่ทันมันร้องกันช้าแหละบินกันช้าแหละ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมยาวๆไปฝากไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม นกอะไรวะเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ